กระจายอยู่นะมันตายรถได้เห็นได้เห็นหมกรถ
ไม่
มกตายแล้วก็มกเลยตัว
คุณอะไรลูกอะไร
ไม่
อ๋อนี่ไงนี่
ออกมาแล้ว
เอาอบอบอยู่นี่อะอะคนละถุงอะนี่
คนละถุง
เอาคนละถุงนะพอดีซื้อมาสองถุง
ไปญาติกันไปญาติเกิดกันนะกัน
เล่นไหม
เอาเอา
นะ
คุณค่า
เฮ็ดเฮ็ดเลย
เฮ้ย
หืม
ผู้เขาไปหาอันหอยเรือเขาว่าท่านไม่ได้เนาะ
เออ ว้ายเหม็นเหม็นเหม็นอย่ามาใส่หลังย้ายไหมล่ะ
เพิ่นเอาเบอร์โทรไว้อยู่แม่ค้าไว้อยู่
ไอ้หลังเหยียบไหมล่ะหลังเหยียบ มันเหียจิลูกมาเอาไหมไหมไม่ไม่ทิ้งไปเลยอืมเอาใหม่อ่ะอย่ามาใส่ย้ายว่ามันเหม็น มันเหม็นเว้ยโอ้ยเต็มเสื้อย้ายเราอืมไม่เหม็นเหม็นเหม็น มันเหม็นมาเก็บเอามาเก็บเลย เหม็น
อืมเหม็น
เหม็นก็อย่ามาใส่เสื้อยายสิ
มันเหม็นแล้ว
เออ มันไม่เหม็นแล้วยังไงมันเหม็นแล้วน่ะน่ะ
เอาเป็นแล้วจักอันนั้นเขาเนาะจักตัวตอบเขาแล้วเนาะ
อืม
เยอะเลย
เอามันจะเป็นอยากขาดติดในตู้เนาะ
เอา
ปาด
ค่ะ
เอาแก้ปอกมาตาในลูกน้องกินไหม
อืมเขาเขาปอกไว้เนาะข่อยบ่ปอก
ไม่ดีแต่ เขาเลยกินหมักตาลว่าเออลูกตะแก้ปอก
ไป
ซื้อได้
ไป
โอ้โห มันเหม็นไหมนะลูก น้ำมันออกยัง น้ำออกยังไข่มดแดงร้อยหนึ่ง เออเออเห็นท่านอ่ะ
ตายในตัว
เอาใจกว่าทางเหลืองอ่ะ
ไปเอิ้นตามาไปเอิ้นตามาเอานี่ไปให้ยาเร็วไป ตา
เจ้า
ตา
อบหน่อย
เอาอบหน่อย อบไปให้ย่าหน่อย
ตายอยู่ต้นขามนู่น
อบ
เออเออเออ
อบ
อบอบอบ
เออ
ไม่บีบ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 
บีบบีบ
โอ้ย
ที่ใจเคลียร์
ตายก็คักเขียดข่อยพี่น้องเอ้ย
ใจเคลียร์
เอาไม่ไม่ไม่
เออไม่ไม่เอาเอาไม่ไม่อื้อหือ
เชียร์
เขียดนี่นากินอันนี้บ่นี่นากินอันนี้บ่กินข้าวโพดบ่
ไม่
ไม่
ไม่เอาเหรอคะ
ไปปวดไง
หนูไม่หิวเหรอคะ
ไปปวดไงจน
ฮะ
โอ้ยอย่ามาตั้งย้ายมันเหม็นห่วยอืมพูดไม่ฟังเดี๋ยวเหอะ เจ้าบ่อึดยาเจ้าก็ยาไม่ให้แล้วนะขนาด
คนหน่อยนี่
อันนี้แก่เห็นไหม
โอ๊ย
แก่ขนาด
เจ๊ก็บ่เอาล่ะเนาะ
อาจารย์มาว่าไง มัดหนึ่งหมดเลยดินี่
เดี๋ยวเราจะไปดูบน
เอา
มัดที่สองนี่นี่
หนัง
เต้
มันแก่
อืม
เออเออย่าเอาได้อเอาอ่อนๆเลย
มันแก่มันบ่แซ่บ
เพราะว่าเขาได้หลายอยู่เดียว
ร้อยหนึ่งได้สี่มัด
อืม
อัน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 ไม่ไหม้อยู่นี่มีแต่เหงาใหญ่ๆเนาะเหงาใหญ่ๆเป็นแต่ได้หลายเนาะ
กินยังกินยัง กินของเขากินหมดเลยเนาะ
ไม่ไหม้อยู่เขียวๆอยู่เนาะ
เออ อันออกมาเนาะ
อืม
อันนี้เขาจะเฝ้าซื้อเขายางเลาะมันก็ตอนนี้ซื้ออันนี้อ่อนอันนี้แก่
ตายไปจ้าตายหมดไปจ้า
ใช่ไหม
ตายให้มันตายหมดทุกโตเด้อจ้า
อบ
เอออบอบย้ายแจ้งสิบ่ได้ขาเด้อจ้ามื้ออื่นวันพระเด้อจ้าเจ้าต้องจัดการให้มันเร็วเด้ออีแม่อืมอืมอืม
ดูดู
อืมดูดูดูอบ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 แม่ถุงหนึ่งผู้หนึ่งไปคุณหึ
อยู่นี่เป็นยัง
อืม